มานะคะเด็กๆก็เลยได้รับความเดือดร้อนคุณครูได้รับความเดือดร้อน อาจารย์ก็เลยเล็งเห็นว่าเรามาทอดผ้าป่าร่วมสร้างโบสถ์ให้วัดแล้ว
หมดป่ะครับเนี่ยหมดนี้ป่ะ อ๋อหมดไม่จะได้เคลียร์พื้นที่ให้ดี
ยกเก้าอี้ทางด้านใน ครับ เดี๋ยวก็ได้เอาต้น
เราทุกอย่างนะคะและเวลาบุญมันล้นออกมาก็คือเหมือนเราปิดทองหลังพระค่ะมันก็จะส่งในชาตินี้เลย ไม่ต้องไปรอตอนเราตาย ก็คือส่งตอนเนี้ยส่งให้เรามี ชีวิตที่ดีขึ้นสมมติว่าเราเคย ฐานะไม่ดีเราก็จะดีขึ้น นี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะกราบนิมนต์ พระคุณเจ้าทั้ง9รูปนะคะ เพื่อมาที่พระอันดับทั้ง9รูปนะคะ เพื่อประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าแล้วก็รับ พระป่าสามัคคีของคณะสุรินทร์สวรรค์ในลำดับต่อไปนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ นะไม่ได้เจอมานานนะคะ มันเหมือนกับรอนับวันนับวันเมื่อไหร่จะเจอสักทีก็ยินดีและก็ดีใจที่ได้เจอทุกท่านนะคะ ได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วก็ดีใจที่ทุกท่านได้มา
เลี้ยวซ้ายหักศอก แล้วเลี้ยวขวา
เทียนบูชาคุณพระรัตนตรัยก็ขอให้ทุกท่าน นะคะ รักษาจิตรักษาใจทำจิตให้มั่นคงระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอันเป็นสรณะที่พึ่งของเรานะคะ